สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้มาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ อีกหนึ่งคลิป เราจะมาดูนะครับสูตรหลักร้อยตลอดกาลกันก่อนนะครับอ่างวดนี้ก็เข้าไปที่งวดที่สิบหกของปีแล้วนะครับก็ยังเดินอยู่นะครับอ่ายังเดินอยู่ปีนี้ สำหรับปีนี้นะครับ อ่าสิบหกงวดนะครับ สิบหกงวดนะครับก็ จะเข้ามาสิบห้างวดนะครับจะเข้ามาสิบห้างวดมีหนึ่งงวดนะครับ อ่าช่วง ของเดือน หนึ่งเดือนสามนะครับอ่าแปดเก้าสี่มีหนึ่งงวดนะฮะที่ หลุดไปนะครับก็ เข้ามาสิบห้างวดงวดนี้ที่งวดที่สิบหกนะครับก็หลุดไปหนึ่งงวดก็เป็น สิบห้างวดที่เขาเดินมานะครับ อ่าต่อไปนะครับ งวดของ งวดที่สิบเจ็ดของปีนะครับเขายังจะเดินต่ออีกหรือไม่นะครับ ก็ถ้าเขายังเดินต่อ ก็จะเป็นสิบหกงวดของปีนะฮะงวดที่สิบหกของปีนะครับ อ่าปีนี้ก็คือหลุดนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็มาสิบห้างวดแล้วนะครับ งวดที่สิบเจ็ดนะครับของปีนะครับอ่า งวดที่สิบเจ็ดของปีนะครับก็วันนี้จะเอามาให้ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับได้โหลดก็ขอพื้นที่ เอฟ ซี ที่มีแล้วนะครับ ก็ขอพื้นที่นิดนึงนะครับ เพราะว่าตัวนี้เอาไว้ให้ เอฟ ซี ที่ จะหาหลักร้อยนะครับ ไปเปรียบเทียบนะครับ วันนี้มีมีเข้ามานะครับ มีเข้ามาเหมือนเดิมนะครับแปดหกห้านะครับแปดหกห้าสำหรับคู่เงินหกห้านะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆ ที่ชอบนะครับก็จะ เอาไว้เป็นยังไงเป็นแนวทางเปรียบเทียบก็ดูตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับจะได้บรรยายให้เข้าใจนะครับเรียนรู้ไปด้วยกันสำหรับ เอฟ ซี ที่ไม่ชอบ อา ด้านเลขลดต้นทุนหรือไงนะครับก็วันนี้จะมีเอามาตัวเด่นมานะครับเพราะว่า เอฟ ซี แต่ละท่านก็ไม่เหมือนชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ชอบเอาสูตรลดต้นทุนนะครับ ดูกันเป็นสูตรๆไปนะครับ เอฟ ซี นะเราจะชอบแบบไหนก็ เทคนิคการ ไปใช้งานของ เอฟ ซี แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับไม่เหมือนกันบางท่านก็ชอบลดต้นทุนเอาไปตัดไปเป็นแนวทางเพื่อลดต้นทุนนะ เราก็จะ ได้ไม่ทุ่มตัวนั้นนะถ้าเราชอบเราก็จะได้ลดลงนะครับไม่ต้องถึงกับตัดขาดเราก็ซื้อกันไว้ได้นะครับ ถ้าเราชอบจริงหรือถ้าเราชอบจริงก็สูตรลดต้นทุนเราก็เอาเก็บไว้ดูก่อนก็ได้เราก็ชอบถ้ามันเป็นเลขที่ไปชนกับเลขที่เราชอบนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูกันที่บนก่อนนะครับบนก่อนนะครับดูกันเป็นสูตรๆไปนะครับ เอฟ ซี นะ อ่า เดี๋ยวขออนุญาตให้ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆได้โหลดเก็บไว้ก่อนนะครับและก็ เอฟ ซี นะครับหลายๆท่านนะครับที่แคปหน้าจอไม่เป็นโหลดไม่เป็นก็ให้ลูกให้หลานให้เพื่อนคนรู้จักที่เป็นนะครับก็ส่วนใหญ่ก็ จะไปทางวัยรุ่นยุค เก้าสิบ ลงไปนะครับของเราก็จะมีตั้งแต่ Gen X Gen Y นะครับหลายๆ รุ่นกันนะครับ หลายๆรุ่นนะครับ ก็มีเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่ก็คู่เงินที่เราชอบในงวดนั้นๆก็คือยกตัวอย่าง ซ้ายมือนี่นะครับ เราชอบตัวไหนเราก็มาเปรียบเทียบในตารางขวามือนะครับ ตอนนี้เริ่มที่ ศูนย์ ศูนย์ ถึง ศูนย์ เก้า ก่อนนะครับหัวศูนย์ก่อนนะครับ ก็แคปไปได้เลยนะครับหัวศูนย์นะครับ ก็ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ เอฟ ซี หลายๆท่านที่ยังไม่เข้าใจนะครับตรงนี้เป็นสูตรสำเร็จแล้วนะครับไม่ต้องไปคำนวณอะไรนะครับ ไม่ต้องมีสามกลับหกกลับนะครับก็คือตรงๆก็มีแค่แปดชุดนี่เองนะครับ แล้วก็ทางช่องเราก็จะมี เลขตัวลดต้นทุนที่จะไม่มาหลักร้อยอะไรเราก็ถ้าชอบเราก็จะมาตัดเราก็จะเหลือน้อยชุดนะครับ หลักหน่วยหลักร้อยตัวไหนที่ไม่มาอย่างนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละท่านนะครับก็ในแต่ละงวดนะครับก็ชอบไม่เหมือนกันนะครับต่อไปหัวหนึ่งเลยนะครับ เราสองคนขึ้นไปนะครับก็ชอบเลขไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับทีนี้ก็เรา ของแต่ละท่านนะครับมีเลขคู่เงินตัวไหนก็มาเปรียบเทียบได้เลยเลขที่เราชอบในงวดนั้นๆนะครับ เลขเด่นเลขดังดังเลขในฝันเลขที่เราชอบมากก็มาเปรียบเทียบได้เลยนะครับ สูตรนี้ปีนี้ก็ สิบห้างวดนะครับ ที่เขาเข้าไปนะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับก็คือแปดเก้าสี่นะครับหลุดหนึ่งงวดนะครับ ต่อไปงวดที่สิบเจ็ดของปีเขาจะเดินหรือไม่เรามาดูกันนะครับหัวหนึ่งนะครับหัวหนึ่งก็มีแต่หนึ่งศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับ ชอบคู่เงินตัวไหนก็ดูฝั่งขวามือนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับต่อไปหัวสองเลยนะครับ หัวสองเลย หัวสองมีอะไรมั่งนะครับ ปีนี้หัวสองมีอะไรมั่งในปีนี้ก็มีสองเจ็ดนะครับสองเจ็ดนะครับ หัวหนึ่งหัวหนึ่งปีนี้อาจจะยกตัวอย่างนะ เอฟ ซี ดูไปเลยนะครับดูแต่ละหัวไปเลยนะครับก็จะได้เข้าใจกันนะครับ หัวสองนะครับคู่เงินหัวสองมีสองเจ็ดก็คือสิบหกเดือนสี่นะครับ สองเจ็ดก็มีเป็นสองสองเจ็ดนะครับ เอฟ ซี สองสองเจ็ดนะครับอ่า อาจจะยกตัวอย่างไปเลยหัวศูนย์ก็มีศูนย์เก้านะครับ เอฟ ซี นะสองศูนย์เก้านะครับแล้วก็ ศูนย์ศูนย์นะครับก็คือสองศูนย์เก้าแล้วก็เจ็ดศูนย์ศูนย์งวดต้นปีเลยนะครับต้นปีเลยสองเดือนหนึ่งกับหนึ่งเดือนสองนะครับสำหรับหัวศูนย์นะครับหัวหนึ่งคู่เงินหัวหนึ่งยังไม่มีนะครับ คู่เงินหัวหนึ่งยังไม่มีนะครับต่อไปหัวสามเลยนะครับ หัวสามเลย หัวสาม คู่เงินหัวสามนะครับ ตั้งแต่สามศูนย์ถึงสามเก้านะครับสามศูนย์ถึงสามเก้า คู่เงินหัวสามปีนี้มีไหมนะครับ ปีนี้มีไหม หัวสามยังไม่มีนะครับปีนี้นะครับคู่เงินหัวสามยังไม่มี นะครับปีนี้ยังไม่มีเลยหัวสาม หัวสามปีนี้จะไปอยู่หลักร้อยเยอะนะครับ สำหรับคู่เงินตั้งแต่สามศูนย์ถึงสามเก้ายังไม่มีในปีนี้เลยนะครับ อ่าสามศูนย์ถึงสามเก้านะครับ ต่อไปคู่เงินหัวสี่เลยนะครับ หัวสี่มีไหมของปีนี้ หัวสี่มี อ่าก็ยกตัวอย่างกันเข้าไปเลยนะครับ เอฟ ซี นะจะได้เข้าใจกัน สำหรับ เอฟ ซี บางท่านนะครับก็เป็นยังไงนะครับเป็นสูตรสำเร็จแล้วไม่ต้องคำนวณนะครับ อ่าหลายๆท่านก็บอกว่า อยากได้สูตรหลักร้อยก็คือตัวนี้เลยนะครับง่ายสุดไม่ต้องไปคำนวณนะครับสถิติ เอฟ ซี ก็ว่างๆนะครับ ก็อย่างที่หลายๆคลิปสำหรับ เอฟ ซี ท่านเก่าที่ได้ยินกันมาแล้วนะครับคิดย้อนหลังใน เอาไปเทียบนะครับไปเทียบไม่ได้คิดนะฮะไปเทียบใน Google พิมพ์เข้าไปเลยจะปีพศไหนก็พิมพ์ไปเลยนะครับ ดูว่าคู่เงินใน ที่สองตัวฝั่งซ้ายมือออกแล้วก็หลักร้อยมาตามนี้หรือไม่นะครับแล้วดูเอาแต่ละปีนะครับ แต่ละปีเขาเดินเข้ามากน้อยแค่ไหน เอฟ ซี นะฮะก็ลองเทียบดูนะครับจากกี่ปีก็ย้อนหลังไปดูได้นะครับสำหรับคู่เงินหัวสี่ปีนี้นะครับ หัวสี่เพิ่งมีเข้ามา หนึ่งงวดนะครับก็คือสี่หก งวดของเดือนอ่าวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับสอง สี่ หก สี่ หกมีไหมฮะสอง สี่ หกนี่ฮะสอง สี่ หก นะครับสอง สี่ หกนะครับอ่าสอง สี่ หกนะครับสำหรับวันที่หนึ่งเดือนเจ็ดนะครับสอง สี่ หกคู่เงินสี่ หกนะครับ ในงวดนั้นๆถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบสี่ หกก็มาเทียบหาหลักร้อยก็คือมีสอง สี่ หกนั่นเองนะฮะเปรียบเทียบให้ ฟังง่ายๆเลยเพราะว่าหลายๆท่านก็ ไม่เคย จะจับมาแบบนี้นะครับต่อไปถ้าสนใจหลักร้อยนะครับก็หาแบบเทียบแบบนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปหัวห้านะครับ ยกตัวอย่างเลขที่มันออกมาแล้วคู่เงินที่ออกมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็จะได้เข้าใจง่ายๆนะครับ หัวห้าคู่เงิน คู่เงินที่เป็นหัวห้าในปีนี้ที่ออกมามี ห้าสองนะครับ คู่เงินห้าสองงวดแรกเลยก็คือหนึ่ง เดือนหก ปีหกแปด อ่านี่นะ เอฟ ซี นะ อ่าเราดูกันง่ายๆเลยนะครับ สามห้าสองนะครับงวด ที่หนึ่ง เดือนหกปีหกแปดนะครับสามห้าสองมีไหม สามห้าสองตรงนี้นะครับสามห้าสอง นี่คืองวดแรกของปีนี้นะครับที่คู่เงิน ห้า ที่มาเป็นห้าสองนะครับ และก็ งวดที่หนึ่งเดือนแปดมาอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับห้าสอง หนึ่งเดือนแปด นะฮะ อ่าหนึ่งเดือนแปดมาอีกหนึ่งรอบก็คือ แปดห้าสอง มีไหมครับแปดห้าสอง ตรงนี้นะครับแปดห้าสอง สามห้าสองเห็นไหมฮะมีนะฮะ ห้าสองมาสองรอบนะครับคู่เงินห้าสองนะครับแบบนี้นี่เองนะครับ ห้าสองงวดที่หนึ่งเดือนหกมารอบแรกคือสามห้าสองนะครับ มาครั้งที่สอง หนึ่งเดือนแปด แปดห้าสองนะครับนี่คือเปรียบเทียบแบบนี้ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบห้าสองนะเวลานั้นก็มาเปรียบเทียบอย่างนี้ได้เลยนะครับ ต่อไปหัว คู่เงินหกนะครับ คู่เงินหก หก คู่เงินหกของปีนี้ มีไหมเอ่ยหก คู่เงินหก ออกมาสอง นะครับสองงวดของปีนี้เหมือนกันนะครับก็มี หกสาม นะครับหกสาม ของวันที่สิบหกเดือนสามนะครับก็เป็น ห้าหกสามมีไหมครับ ห้าหกสาม นะครับห้าหกสาม และก็ งวดที่ผ่านมานะครับสดสดร้อนร้อนเลย แปด หกห้า สำหรับคู่เงินหกห้างวดที่ผ่านมานี่เองนะครับก็มาหลักร้อยตรงนี้เลยนะครับถ้า เอฟ ซี ท่านไหนชอบนะครับเพราะว่า มี เอฟ ซี นะครับที่ คอมเมนต์เข้ามานะครับ มีเลขที่ไม่ชอบเลขที่ผ่านมา น่าจะมีเลขมาแต่ไม่ชอบนะครับก็หลุดไปนะครับก็ตัวห้าสองนะครับที่จำได้นะครับมีคอมเมนต์มาคุยนะครับ หัวหกผ่านไปแล้วนะครับ หัวเจ็ดนะครับต่อไปหัวเจ็ด หัวเจ็ดของปีนี้ นะครับมีออกบ้างไหมเอ่ย สถิติของปีนี้ หัวเจ็ด หัวเจ็ดนี่มาตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับต้นปีเลยหัวเจ็ดหัวเจ็ดนะครับคู่เงินหัวเจ็ดก็มาสองรอบนะครับ มาที่เจ็ดเก้าเมื่อ สิบเจ็ดเดือนหนึ่งนะครับเจ็ดเก้ามีไหมครับเจ็ดเก้า ข้างล่างเลยนะครับก็จะมาเป็นเจ็ดเจ็ดเก้านี่นะ ตรงนี้นะครับ เอฟ ซี นะเจ็ดเจ็ดเก้า ข้างล่างนี้เลยนะครับ วันที่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งปีหกแปดนะครับมาเจ็ดเจ็ดเก้านะครับครั้งที่สองที่คู่เงิน หัวหัวเจ็ดนะครับหลักสิบเจ็ดนั่นเองมาเจ็ดเจ็ดมีไหมฮะเจ็ดเจ็ดมีสามเจ็ดเจ็ดไหมครับสามเจ็ดเจ็ดเห็นไหมฮะ สามเจ็ดเจ็ดมางวดที่สิบหกเดือนสองนะครับสามเจ็ดเจ็ด อ่า คู่เงินหัวเจ็ดมาสองรอบแล้วปีนี้นะครับหัวห้ามาสองรอบคู่เงินหัวห้านะครับ หัวหกก็มาสองรอบ ต่อไปหัวแปดนะครับหัวแปด หัวแปด คู่เงินหัวแปดกันเลยหัวแปดมีไหมครับ หัวแปดปีนี้มีบ้างไหม หัวแปด หัวแปดก็มาสองรอบเหมือนกันนะครับในรอบปีนี้นะครับก็มี แปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่ อ๋อขออภัยฮะแปดเจ็ดนะครับ แปดเจ็ด มาหนึ่งงวดนะครับแปดเจ็ดงวดที่สองอ่าแปดเจ็ด แปดเจ็ดก็คือหกแปดเจ็ดมีไหมครับหกแปดเจ็ดนะครับ เอฟ ซี หัวแปดนะคู่เงินหัวแปด แล้วงวดที่สองก็คือเป็นเลขเบิ้ลเลยนะครับ ก็เป็นสามแปดแปดอ่าสามแปดแปดมีนะครับ เอฟ ซี นะสามแปดแปด สามแปดแปดสำหรับคู่เงินหัวแปดก็มาสองรอบนะอ่าขออภัยเมื่อกี้ดูข้ามไปนะครับก็มา หกแปดเจ็ดและก็สามแปดแปดนะครับหกแปดเจ็ด หก แปดเจ็ด สามแปดแปด ปีนี้หัวแปดคู่เงินหัวแปดก็มาสองรอบนะครับมาสองรอบ มาสองรอบนะครับ หัวสุดท้ายเลยนะครับ เอฟ ซี นะหัวสุดท้ายเลย หัวสุดท้ายนะ ก็เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับก็ลองย้อน อดูก็ได้นะครับว่า มาแบบไหนนะครับก็คือคู่เงินนะครับคู่เงินหัวเก้าปีนี้ ปีนี้หัวเก้ามีมากี่งวด นะครับหัวเก้าหัวเก้าก็มาสองงวดนะครับ เอฟ ซี นะ หัวเก้ามา แปดเก้าสี่เมื่อ งวดวันที่หนึ่งเดือนสามนะครับแปดเก้าสี่งวดนี้ แปดเก้าสี่ อ่าแปดเก้าสี่ ของเราจะหลุด งวดนี้นะครับในสิบหกงวดที่ผ่านมาของปีนี้นะครับก็จะหลุดงวด แปดเก้าสี่นะครับแปดเก้าสี่หลักร้อยแปดไม่มีนะครับมีหกมีเจ็ดแล้วก็มีเก้าเลยนะครับแปดเก้าสี่ไม่มีนะครับก็คือ งวดนี้นะครับที่ไม่มีแปดเก้าสี่คือหลุดหนึ่งงวดนะครับงวดเก้าสี่เมื่อ วันที่หนึ่งเดือนสามนะครับ ปีหกแปดแล้วก็คู่เงิน เก้าสองนะมาออกของวันที่สิบหกเดือนหกนะครับ ปีหกแปดก็เป็นสามเก้าสอง สามเก้าสองมีนะครับ คู่เงินคู่เงินหัวเก้านะครับหลักสิบหัวเก้า มีมาสองรอบนะครับ เก้าสี่และก็เก้าสองนะครับเก้าสองก็เป็นงวดของวันที่สิบหกเดือนหกนะครับสามเก้าสองมีนะครับ เอฟ ซี นะก็หลุดหนึ่งงวดนะครับในสิบหกงวดที่ผ่านมานะครับหลุดไปหนึ่งงวดนะครับ ก็ อีกแปดงวดนะครับเขาจะเดินต่ออีกกี่งวดเรามาลุ้นกันในสูตรหลักร้อยตลอดกาลของเรานะครับก็ เอฟ ซี อย่าลืมนะครับ เลขที่เราชอบ เป็นคู่เงินแบบไหนก็ ตั้งแต่ศูนย์ ศูนย์ ถึงเก้าเก้าก็มาเทียบตามตารางขวามือนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะ ที่เพิ่งเข้ามาดูถ้าชอบในสูตรนี้นะครับ เลขเด่นเลขดังเลขฝันเลขที่เราชอบตัวไหนก็จับมาเทียบได้เลยถ้าจะหาหลักร้อยนะครับ วันนี้นะครับสำหรับ สายที่ชอบวิ่งสายกีฬานะครับอ่า เราจะเอาสูตรเด่นนะครับมาให้ เอฟ ซี ดูหนึ่งสูตรนะครับ เพราะว่าบางท่านก็ชอบ สูตรลดต้นทุนนะครับ บางท่านก็จะหาเลขเด่นเลขดังเลยนะฮะก็ดูเป็นสูตรๆไปนะครับ เอฟ ซี นะเพราะว่า เรามีหลายเจนนะครับ เราแต่ละท่านก็ใช้เทคนิคไม่เหมือนกันนะบางท่านก็เอาตัวลดต้นทุนไป เพื่อจะไปลดจริงๆนะครับ บางท่านก็ชอบตัวเด่นไปเลยนะครับวันนี้เราเอามา ฝาก เอฟ ซี หนึ่งสูตรนะครับหนึ่งสูตรเรามาดูกัน ว่ามีตัวไหนนะเอาสูตรตัวนี้ไปดูกันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้ เด่นนะมาบนหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นะก็ใช้นะครับ สามตัวนะครับ สามตัวท้ายนะครับ อ่าสามตัวท้ายก็คือ สามตัวท้ายนะครับท้าย ท้ายครั้งที่ หนึ่งนะครับ ท้ายครั้งที่หนึ่ง ตัวนี้ นะครับของ ที่หนึ่ง เดือนเก้า หกแปดนะครับ เราจะใช้ ท้าย สามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับงวด ที่ผ่านมาก็คือแปดสามสี่นะครับ แปดสามสี่ แปด สาม สี่ นะครับ แปดสามสี่ ท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับแปดสามสี่ งวดนี้เลขเด่นจะได้อะไรนะครับก็ใช้ หลักร้อย หนึ่งครั้งนะครับ หลักสิบสองครั้งนะครับ บวกกันเลยนะครับ เอฟ ซี นะบวกกันเลย เราก็จะได้นะครับ เราก็จะได้เลขเด่นของงวดวันที่หนึ่งเดือนเก้าปีหกแปด เลขเด่น จะมาหนึ่งตัว หรือจะมาสองตัวนะครับ ก็เป็นไปได้นะครับ แปด บวกสามบวกสามนะครับ ก็ เอาง่ายๆเลยนะครับ คิดง่ายๆเลยนะครับ แปดบวกสามบวกสาม สามบวกสองครั้งนะครับ เอฟ ซี นะอ่า ก็เป็นเท่าไหร่ครับสิบสี่นะครับ สิบสี่ อ่าทุกสูตรการคำนวณนะฮะสายคณิตศาสตร์คำนวณ เราก็จะใช้แค่หลักหน่วยนะครับ ได้เลข สิบสี่เราก็ได้หลักหน่วยเป็นที่เลข สี่นะครับ งวดนี้เลขสี่ เด่นเลขสี่หนึ่งตัวนะครับ บวกอีกสองแต้ม ก็เป็น หกนั่นเองนะครับ อ่า เอฟ ซี ชอบตัวไหน นะครับระหว่างสี่กับหก อันนี้เป็นเลขเด่นของสูตรนี้นะครับ เป็นเลขเด่นของสูตรนี้ เอฟ ซี ชอบตัวไหน ก็ลองดูนะครับระหว่างสี่กับหก สี่กับหกนะครับ จะมาหนึ่งตัว หรือสองตัวนะครับเอา เลขเด่นไปก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมา เลข มาครบบน กันนะครับอ่าสถิติของงวดที่ผ่านมาเป็นไงเดี๋ยวเราค่อยดูกันเพราะว่าคลิปนี้ก็เอาสูตรหลักร้อยมาฝาก เอฟ ซี ท่านใหม่ๆก่อนและก็ เด่น นะครับเด่นสำหรับสายกีฬาสายวิ่งนะครับ อ่าสายวิ่งสายกีฬา มาให้ เอฟ ซี หนึ่งสูตรนะครับ อ่าประวัติของสูตรนี้ก็ สิบสอง งวด นะครับงวดนี้จะเป็นงวดที่สิบสามหรือไม่นะครับ ระหว่างหกอ่าสี่กับหก หกกับสี่ สองตัวนี้ตัวไหนจะมานะครับ ตัวไหนจะมา ตัวที่ชอบนะครับ เอฟ ซี นะตัวแรกเลยนะครับ เน้นตัวนี้ก่อน นะครับเพราะว่าหลายสูตรนะครับชนกันหลายสูตรนะครับ ตัวนี้ นะครับ มันจะมาคู่แฝดคู่เหมือนหรือไม่นะครับ นะเพราะว่าหลายสูตรก็จะมีเลขเก้าเหมือนกันนะครับที่จะมีมานะครับ ดังนั้นตัวนี้ก็มาหลายสูตรนะครับเน้นที่สี่ก่อนนะครับเน้นที่สี่ก่อนนะครับสำหรับ งวดวันที่หนึ่งเดือนเก้านะครับแล้วค่อยเจอกันคลิปต่อไป นะครับ สำหรับ เอฟ ซี ท่านใหม่นะครับถ้าจะติดตามผลงานทางช่องเรานะครับก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจนะครับให้ทางช่องเราด้วยนะฮะจะได้ไม่พลาด การนำเสนอนะครับมีอะไรใหม่ๆทางช่องเราจะนำมาฝากนะครับก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเราจะเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับทุกอย่างนะครับก็อยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ทำไมถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอฟ ซี ท่านใหม่ๆนะครับอีก สองเปอร์เซ็นต์ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับเราจะอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ก็ ฝาก ให้ เอฟ ซี ดูไว้นะครับถ้าชอบเป็นแนวทาง นะครับก็ เอาไปเปรียบเทียบดูนะครับ ก็วันนี้ก็สวัสดีครับ